ใกล้กับตรงนี้แล้ว เห็นไหมพี่ อ่า เห็นแล้วครับ กล้องในตัวคอมเมนต์เห็นแล้วนะ สวัสดีพี่มนทารวยๆพี่งวดนี้อย่าลืมซื้อเผื่อด้วยนะครับผม ปังๆงวดนี้ครับผม ตรงนี้ผมเห็น เดี๋ยวก่อนนะ เห็นสองตัวเองอะพี่ พี่ผมเห็นสามห้าวะพี่ <laughs> พี่ผมเห็นสามห้านะ ผมเห็นสามห้านะครับ เห็นไหมพี่เนี่ย อ่ะดูตรงเล็บนะครับเล็บสวยจริงๆนี่ เนี่ยเลขสามนี่เห็นไหม เห็นเลขสามไหมครับ ตรงนี้เลขห้านะ อ่า เห็นไหมครับ ซื้อไปเลยพี่ ผมเห็นสามห้านะครับ ท่านอื่นเห็นเป็น เลขอะไรก็ทำนั้นเลยพี่ ผมเห็นเป็นสามห้านะครับ เห็นเหมือนผมไหม สามห้าไหม อ่า บางท่านอาจจะเห็นเลขอื่นนะครับผม เฮงๆรวยๆนะพี่นะ พรุ่งนี้ขอให้ถูกกันทุกคนพี่ ใครที่ยังไม่มีที่ซื้อจิ้มไปที่ลิงก์ที่เราปักหมุดนะครับผม ไลน์ แอดยูวินเก้าเก้า ไลน์ แอดยูวินเก้าเก้านะครับผม มีแอดนำหน้านะครับผม เป็นไหนแล้ววะ มือสั่นนะพี่เอ้ย มาครับ รวยๆสักทีเถิดลูกเพจข้าพเจ้าได้มีเงินมีทองใช้ มีกินมีใช้ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับเจ้าแม่ เจ้าแม่ตะเคียนช่วยหน่อยเด้อ มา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  สามห้าไปไหนแล้วครับพี่ เลื่อนนิดเดียว ขอเจอแล้วพี่สักครู่นะครับ กล้องอาจจะลวน กล้องอาจจะ อาจจะ มือสั่นไปนิดนะครับ เสียว่าเมื่อกี้ยังมีคนอยู่เลย เขาหนีกลับกันหมดแล้วครับผม เขาน่าจะมาขอตอนเที่ยงคืนหรือเปล่า เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ที่เราเราถูเมื่อกี้ เป็นไหนแล้ววะ เมื่อกี้เราถูตรงนี้หน่อย เลขสามห้าเมื่อกี้เป็นไหนแล้ว ถ้ากล้องมันเร็วไปขออภัยนะพี่นะ โอเคนะครับผม มามามาเฮงเฮงเฮงรวยนะครับผม อ่ะใครเห็นเลขอะไรซื้อตามนั้นนะพี่นะ เมื่อกี้ผมเห็นไปใส่เป็นสามห้านะครับผมได้สองตัวนะ สองตัวนี่ ถ้ามันมาสามห้านะครับผม อีกตัวหนึ่ง เราเราให้ให้แค่สามห้านะครับ แต่พี่จะไปเอาอะไรเติมก็ได้นะครับผม มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน <laughs> อ่ะครับ ให้พี่สามห้าครับผม ส่วน พี่ๆเพื่อนๆจะเอาอะไรเติมตัวหน้าก็ได้นะครับ แต่เลขสามห้านี่เหมือนเหมือนที่เราเคยได้มาเลย เออนี่นี่เจอแล้ว นี่นะครับสาม ห้าเห็นไหม สามห้า นี่ไง ชัดมากเลยพี่สามห้า ใครเห็นเป็นตัวอะไรเพิ่มได้นะครับ ไอ้ตรงล่างไอ้ตรงตรง เนี่ยพี่นี่สามนี่ห้าใช่ไหม พี่เห็นไอ้ตรงละตรงกลางใช่ไหม ตรงกลางมันเป็นเลขเจ็ดเว้ย ตรงกลางมันเป็นเลขเจ็ดพี่ เอาเว้ยเอาเว้ย มันเหมือนเลขที่ผมซื้อไว้เลยเจ็ดสามห้า เอาครับ เลขมันช่างตรงอะไรขนาดนี้ เอาครับใครเห็นเลขอะไรเอาตามนั้นนะพี่นะขึ้นคอมเมนต์มาได้นะครับผม ความรวย โถ ตกใจ